ปิดให้บริการสแกนจ่ายคนละครึ่งกับทาง LINE MAN LINE MAN แจ้งให้ผู้ประกอบการร้านค้า ปิดให้บริการสแกนจ่ายคนละครึ่ง ตามข้อกำหนดกระทรวงการคลัง ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม 64 เป็นต้นไป หลังจากได้รับการแจ้งเตือนจากกระทรวงการคลังว่า บริษัททำผิดเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ในโครงการ สืบเนื่องจากกระทรวงการคลังพบว่า ผู้ให้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์มรายหนึ่ง มีการเชิญชวนให้ร้านค้าและประชาชนทำผิดเงื่อนไข โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 หลังจากนั้นกระทรวงการคลังได้แจ้งให้ผู้ให้บริการ ยุติการดำเนินการที่ผิดเงื่อนไข ต่อมากระทรวงการคลังได้รับแจ้งจากผู้ให้บริการดังกล่าว ว่าจะให้ความร่วมมือกับกระทรวงการคลัง ยุติดำเนินการสแกนจ่ายคนละครึ่ง โดยจะหารือเพื่อดำเนินการเชื่อมต่อกับระบบของกระทรวงการคลังให้ถูกต้องต่อไป หากสามารถกลับมาเปิดให้บริการสแกนจ่ายคนละครึ่ง ภายใต้เงื่อนไขของกระทรวงการคลังอีกครั้ง ทางไลน์แมนจะแจ้งให้ผู้ประกอบการร้านค้าทราบต่อไป คาดว่ากระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการต่างๆ เพื่อให้การสั่งอาหารผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์ม ภายใต้โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 เกิดขึ้นได้โดยเร็ว ขอบคุณข้อมูลจาก The Standard
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ